ค่าปืนค่าเด็กจะยิง
อันนี้ใช้ที่ยิงใช่ไหม
ครับ
เอามาเลย
ยิง
ทางขวา300ทางซ้ายสีแดง ตอนนี้ตรงหน้า ไม่ตอนนี้เอาเส้นเล็งภาพตรงกลางเลยใช่ไหม ตัวกล้องอ่ะกล้องปรับไว้ไง
ครับตรงกลางครับ
โอเค
ปรับไปเท่าไหร่ยุทธ
ครับปรับที่ระยะ100เมตร
100
ดูปลดห้ามไกลเลยใช่ไหม ครับ มือครับ ปืนนุ่มไหมครับ
นุ่มมาก
ครับ
โดนครับ ได้ผลตุ้มจริงเพิ่มอีกหนึ่ง
ง่ายไปง่ายไป
ง่ายไป
200
ต้องเอานัดเอา
แนวยิงปลอดภัยแล้วนะ
เอาครับโอเคครับโอเคครับ
โดนครับ
ครับ
ง่ายไปเอาไป
นี่